ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เปลี่ยนชุดไกเร่งนะครับ ไม่ใช่ชุดไกเร่งสินะครับ ชุดมือเร่งนะครับ ชุดมือเร่งของ เครื่องตัดหญ้าในตระกูล 411 2 จังหวะนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าบางท่าน ที่เจอบ่อยๆนะครับ ถอดแล้วถอดจะเปลี่ยนไกเร่งแล้วถือมานะครับ บอกประกอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างในกลไกมันซับซ้อน แต่วันนี้เดี๋ยว ผมจะผ่าให้ดูเลยนะครับ และจะประกอบให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ ในเคสนี้ก็คือผมได้ทำการ สั่งเปลี่ยนยกชุดนะครับ เพื่อนๆสั่งเปลี่ยนยกชุดนะครับ แล้วทีนี้ มันจะแยกไป2จังหวะกับ4จังหวะอีกรอบหนึ่งนะครับ มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปนะครับเพื่อนๆเอาไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ นะครับถอดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ เวลาแกะนะครับ มันจะมีน็อตอยู่1 2นะครับน็อต2ตัวนี้เด้อนะครับ3ตัวกับยึดติดกับแฮนด์นะครับ ยังมีตัวเล็กอยู่เด้นี่นะครับ แต่ละรุ่นมันบอกคือกันเด้อ นะครับ ตัวเล็กนะครับ ก็คือลูกค้ารื้อมาเองแล้วแหละนะครับ ไม่ถือ นี่นะครับ กลไกก็อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือลักษณะของกลไกนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ นี่แหละ นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ สายตัวนี้ก็อยู่ในร่องนี้แหละนะครับ นี่ตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับ เวลากดเข้าไปมันจะปลดล็อกคันเร่งนะครับ คือเวลาเราไปซื้อเราก็ต้องดูด้วยบอกรุ่นเขาด้วยนะครับ มันมีสายคันเร่งสั้นสายคันเร่งยาวนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ก็ควรระวังนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัวใหม่ให้ดูนะครับ ตัวนั้นมันไม่ครบชุด นะครับ นี่ให้ตัวระวังเลยควรระวังเลยน็อต4ตัวนะครับ ใหม่ๆขันแรงก็รูดนะครับ ใหม่ๆขันแรงก็รูดเก่ามาคลายน็อตแทบจะไม่ออกนะครับ ให้ระวังนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องไปสายไฟตรงนี้นะครับ ถ้ามาไม่ถูก นะครับ ถ้ามาไม่ถูกสลับสีสลับสาย ต่อผิดไม่พังนะครับ ต่อผิดไม่พังเด้อต่อผิดแค่มันจะสลับด้านสวิตช์จากปิดเป็นเปิดจากเปิดเป็นปิดแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ไม่พังเด้อ นะครับ เอานะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาถอดของใหม่กันดีกว่า นะครับเพื่อนๆนี่แกะโลดนะครับแกะให้ดู เอานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับกับชุด เรียกอะไรล่ะ คันเร่งนะครับชุดคันเร่งเลยกันผมเอิ้นว่าชุดคันเร่งนะครับเพื่อนๆนะครับ FC นะครับ เรา อาจจะแยกชิ้นเผื่อเพื่อนๆอยากถอดเปลี่ยนไกเพราะว่าเฉพาะไกเร่งมีขายนะครับเดี๋ยวจะประกอบไม่ถูกนะครับเอาแยกชิ้นเลยนะครับ บางรุ่นเป็นน็อตแทงตรงนี้นะครับบางรุ่นเป็นประกับล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็มีน็อต1 2 3นะครับตรงนี้ก็ล็อกกับแฮนด์นั่นแหละนะครับ คลายน็อตออกแล้วนะครับข้างในนะครับ เนี่ย ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสปริงตัวนี้นะครับ ตัวนี้แยกออกได้เลยนะครับตรงนี้มีสปริง1ตัวนะครับเวลาเพื่อนๆถอดก็ดูสปริงด้วยนะครับมันอยู่ทิศทางไหน นะครับ นี่สวิตช์ไฟนะครับ สายเร่งตรงนี้นะครับมันลงมาอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ปลายสายโอ้ยปลายสายผมมันติดนะครับ ตรงนี้อยู่อย่างนี้นะครับตรงนี้อยู่อย่างนี้นะครับสายไฟนะครับ สายไฟนะครับสองสายนะครับ ตรงนี้อยู่อย่างนี้อย่าไปขยับเขยื้อนมันนะครับ ตรงนี้ก็มีสปริงหนึ่งตัวนะครับสปริงตัวนี้จะทำหน้าที่ดัน ไกเร่งให้ไปด้านหน้านะครับวิธีการประกอบทีนี้ นะครับมันจะประกอบยากก็ตรงนี้แหละนะครับ สปริงนะครับ สปริงนะครับ วางลงไปเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับฝั่งนี้นะครับตรงนี้ก็มาเกี่ยวตรงนี้มาเกี่ยวนี่ไว้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหมเพราะว่าแสงมันบูบาบบูบาบตอนนี้ลมแรงนะครับผ้ากันแสงที่หน้าร้านมันเปิดนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็เอามาวางลงเลยนะครับวางลงเลยแบบนี้ นะครับข้างในมีอยู่แค่นั้นแหละนะครับ นะครับ สายหลุดนะครับสายหลุดสายหลุด นะครับต้องถอดออกมาอีกแล้วนะครับ ตรงนี้มันชอบหลุดนะครับเพื่อนๆเสือกมัดไว้สะบอนะครับตรงนี้มันชอบหลุด นะครับ ประกอบไม้ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ ประกอบใหม่ประกอบใหม่ แสงก็บูบาบบูบาบซะเหลือเกินนะครับ เอา หลุดมือ นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เอาไปวางลงเลยนะครับวางลงกับพื้นดีกว่า นะครับเดี๋ยวมันจะหลุดอีกนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับก็เช็คนะครับกดเข้าแล้วก็เร่งดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ทีนี้ก็ไปประกอบคันเร่งเลยนะครับ ครับผมเราก็ มาถอด ชุด หม้อกรองอากาศออกนะครับเพื่อที่จะใส่สายคันเร่งเข้ากับชุดลูกเร่งนะครับเพื่อนๆเอาแบบง่ายๆเลย นะครับ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรนะครับเปิดคาบูเปิด ชุดกรองอากาศออกมาก็ถอดเอา ลูกเร่งนะครับเปิดฝาลูกเร่งออกนะครับเพื่อนๆนะครับ ดึงขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับถอดแบบนี้เลยนะครับ สายคันเร่งก็ดึงสปริงขึ้นมาก่อนแล้วก็ปลดสายคันเร่งออกด้านข้างนะครับเพื่อนๆนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บางรุ่นนะครับสายคันเร่งอาจเป็นเกลียวนะครับอาจจะเป็นเกลียวนะครับ ก็หมุนเข้าแบบนี้นะครับบางรุ่นอาจจะสวมไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็เอาสปริงสวมเข้ากับลวดสลิงก่อนนะครับแล้วก็กดไว้กดสปริงไว้นะครับ แล้วก็เอาสลิงนะครับไปเกี่ยวด้านข้างนะครับเกี่ยวด้านข้างแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ปล่อยสปริงลงไปล็อกไว้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับง่ายๆเลยครับพี่น้องนะครับแต่ นะครับจะมีเทคนิคการประกอบอยู่นะครับ นี่ด้านข้างตรงที่มือชี้นะครับจะมีรอยบากนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะครับจะมีรอยบากเมื่อกี้นะครับที่หมุนให้ดูนะครับ นี่รอยบากนะครับ ตรงที่มือชี้นะครับ ต้องใส่ให้ตรงกับสกรูปรับตั้งรอบเดินเบาตรงที่มือชี้นะครับเพื่อนๆนะครับ สกรูปรับรอบเดินเบาอยู่ด้านข้างคาบูนะครับ แล้วก็เช็คสายคันเร่งนะครับทำงานปกติไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ขันเข้าไปเลยแล้วก็ประกอบกรองอากาศนะครับ ก็นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวไปสักนิดนึงนะครับก็เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆชาวเกษตรกรอยากจะ ทำเองเปลี่ยนเองนะครับไกเร่งมันมีแยกขายแต่ต้องถือไปเทียบนะครับอะไรทุกชิ้นต้องถือไปเทียบนะครับเพื่อนๆนะครับก็กดติดตามไว้นะครับ สายเกษตรนะครับเดี๋ยวจะมีเกี่ยวกับ ซ่อมแซมอุปกรณ์ทางการเกษตรมาให้ลงมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ